กราบสวัสดีครับอยู่กับช่องของเรา Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Terraria กันนะครับ ไม่มีอะไรมากหรอกครับ มันก็คือ Terraria นะครับ ซึ่ง หลายคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะครับ ซึ่งผมก็มาใน mod Light Shadow นะครับ แล้วก็ mod อะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งมีหลาย mod มาก แต่ผมไม่รู้ว่าผมลง mod อะไรไป อันนี้ mod อะไรไม่รู้อะแล้วมันจะมี เอ็น พี ซี มีบ้านให้นะ อันนี้ เป็น บ้านเกิดเองธรรมชาตินะครับ โอ้โห ดู ดูสิ นี่ mod อะไรเนี่ย ผมไม่รู้จำไม่ได้ว่าผมลงอะไรไป แต่ที่เรารู้นะทุกคนครั้งแรกนะเนี่ยที่ผมอัด Terraria เนี่ย ทุกหลายๆคนนะไม่เคยเห็นผมอัด Terraria โอ้ผมไม่ได้เล่น นี่บ้านผมนี่หลังนี่แหละปักหลักนี่เลย อาจจะไม่เก่งมากครับ ทุกคนเห็นแถบด้านล่างไหมตรงเมาส์ผมเนี่ย <laughs> มันคือที่เสกของนะครับ แต่ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเพื่อของบางอย่างที่มันหาไม่ได้ผมก็อาจจะเสกให้ทุกคนดูนะ แต่อันที่หาได้อะผมจะไม่เสก ในตอนเนี้ย ผมเหมือนเจอของฟรีเลยทุกคน อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ basic เลยเหมือน Minecraft เป๊ะ ตัดไม้ ออกไปด้วย ซึ่งบ้านหลังนี้ถ้าเราอยู่เขาอาจจะหาว่าเราโกงนะ แต่คือ จะขึ้นไปยังไงวะ อ้าว เออได้อยู่ โอ้ย ไม่ถึง เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ เอาตรงนั้นทุกคนคลิปเนี้ย ผมอาจจะไม่ได้มาผจญภัยนะ คลิปนี้ผมอ่ะจะมารีวิวของใน Terraria นะ ของในอันนี้ mod มี mod Calamity นะ อันนี้ผมก็จะมารีวิวของที่ผมสนใจนะ แบบน่าสนใจ ที่ผมคิดว่านะ ใน mod นี้นะ ดาบ ที่น่าสนใจมากๆนะทุกคน มีหลายเล่มมาก ซึ่ง มี ดาบที่ผมชื่นชอบนะ ที่ดีๆนะ จะเป็น นี่ มันชื่ออะไรนะ เอ่อ อะไรไม่รู้อะแต่เป็น Excalibur ทุกคน ต่อไปนะที่ผมชอบนะ Galaxia Galaxia แล้วก็ Blackstone Cleaver นะครับนี่สามเล่มที่ผมชอบนะ เพราะว่า ชอบเพราะอะไร ชอบเพราะอะไร ดูนะครับ โคตรเท่โคตรโหด อันนี้คลิกซ้ายนะทุกคนคลิกซ้าย เฮ้ยไอ้คลิกขวานะทุกคน ดู ดูความอลัง นี่มันเท่ ที่โคตรอะ ดูดิทุกคน เดี๋ยวถ้าถ้าไม่มีนะผมไม่ใช้หรอก ซึ่งมันใช้คู่กับคลิกซ้ายได้เลยทุกคน ดู ดู อันนี้แก๊กเซียชอบเพราะอะไร ดูนะทุกคน มันก็ดูปกติใช่ไหม พอทุกคนคลิกขวานะ มันเปลี่ยนโหมดเว้ย แล้วโคตรโหดอะแล้วทุกคนคลิกขวาอีกรอบ นี่โหมดอีกโหมดหนึ่งชาร์จ จิ้ง แล้วก็อีกหนึ่งโหมด ดูนะทุกคน พุ่งไปแทง มีทั้งหมดสี่โหมด โหมดหนึ่ง โหมดสอง โหมดสาม โหมดสี่ นี่นะครับจบ ส่วนดาบ Blackstone Cleaver ชอบเพราะอะไร นี่เวลายิงออกไปใช่ไหมทุกคน มันจะเป็นเหมือนระเบิดหลุมดำนะ แค่มันไม่ได้โกงแค่นี้นะทุกคน ทุกคนดู skill คลิกขวามันนะ ทุกคนเห็นหลอดชาร์จข้างล่างไหม มันยิงทีละสี่พันอ่ะโคตรแรงอ่ะ เนี่ย skill ก็เท่นะทุกคน แล้วโคตรโหด ต่อไปนะ สิ่งที่ผมจะมารีวิวนะ อันนี้จะเป็น สิ่ง accessory นะ ที่ ผมคิดว่ามันน่าสนใจมากๆ แป๊บนึงนะทุกคน อาจจะใช้เวลาในการหานิดหน่อย เพราะผมจำไม่ได้มันก็ไม่รู้ไง อันนี้ อันนี้เหมือนจะ อันนี้ใช่หนึ่งอัน อันแรกนะครับ ที่นี่ อันนี้แหละทุกคน ทุกคนคอยดูนะ skill เนี้ย ที่ผมบอกอะว่ามันแรงอะ ไม่เชื่อนะ เดี๋ยวเอาเอ่อ Eye of Cthulhu มาก่อนเลย ดูนะทุกคน one shot one shot ในโหมด master เนี่ย จะ one shot นะทุกคน จะ King Slime จะขนาดไหนอะ เออไอ้แค่โดนปลายดาบนะทุกคน ยัง one shot อะ โอ้โห มันโกงมาก skill ที่ตอนอะดู เอ้า เออตายลืมเมื่อตอนเช้า ไม่ได้เล่นนานจัดเลย นี่นะทุกคนแล้วอย่างต่อไปนะ ที่ผมมาแนะนำไว้นะก็จะเป็น melee rune นี่ดูนะ แตกมานะ extra melee damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ โคตรโหด อันนี้ ก็ดีนะทุกคนแต่ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เออ หาต่อก่อนนะ ก็จำไม่ได้แล้วว่าอันไหน เนี่ยอยู่ในแถวนี้แหละทุกคน ใช่นี่หรือเปล่าวะ อันนี้ไม่ใช่ จำชื่อไม่ได้ อย่างอื่นก็ของทั่วไปนะทุกคนแต่มีใน mod Calamity ด้วยนะ แล้วก็ mod อะไรไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ จากอันไหนนะ มันขอหาก่อนนะ มันอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่ใช่ เอ้ยนี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วนี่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  อันนี้เป็นลูกสมุนของเรานะซึ่งโคตรจะโหดนะทุกคน มันเป็นกาดเอาง่ายเราขอเรียกว่ากาดแล้วกัน โหดมาก และอันนี้ก็เป็นสิ่งของอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือ Phantomic Artifact นะครับ ซึ่ง มันสามารถรีเลือดให้เราได้ทีละสองหน่วย นะครับ แล้วก็ไอ้ที่นี่ไอ้ ไอ้เนี่ยที่ผม บอกอะ เป็นการ์ดของเรานะคือ Profane Soul Artifact นะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำนะ แต่มันหายากมากเลยนะ คือ Terrarium รองเท้า Terrarium นะครับ อยู่ในหมู่อยู่ใน mod Terrarium Mod นะครับ อันนี้ก็ Terrarium Wing นะครับปีก Terrarium นะครับ นี่อันนี้ชอบมากมาก ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ พวกสัตว์ขี่นะครับ มันรวมทุก mod เลยนะอันนี้ ถ้าใครที่ลง mod ไม่เป็นนะ เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวจะมีคลิปมาสอนนะครับ นี่ ผมชอบนี่นะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าที่ผมชอบเจ้า เอ่อ ฮาฮาตาเลียนนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมอาจจะอ่านผิดนะฮาตาเลียนนะครับ เพราะว่า ฮาตาเลียนเป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้จุกดีมาก เพราะว่ามันวิ่งไวมากทุกคนคนนะ เนี่ยถ้าตอนเริ่มวิ่งไวอย่างเงี้ยทุกคน movement ไวมาก ตอนเริ่มไวอย่างเงี้ยหลบ skill ได้สบายครับ เนี่ยยิ่งตอนเริ่มแบบไวๆมัน แล้วก็สามารถใช้ปีกของเราบินได้นะครับ โคตรเจ๋ง เนี่ยผมชอบมันเพราะอย่างนี้แหละ สัตว์ขี่ต่อไปนะครับที่ ผมชอบนะ จะมีทั้งหมดหลายตัวเลยนะทุกคน แต่ตัวหลักๆอ่ะจะอาจจะน้อยหน่อยนะ ตัวต่อไป Rocket Cat นี่นี่นี่ ขอดูนะทุกคน มึงนะ โอ้ยนี่มันมีปีก โทษครับโทษครับ แล้ว แป๊บนึงนะ โอเค ต่อไป จะเป็น ในส่วนของ Rocket Cart นะครับเพราะว่าอันนี้มันเพิ่มความเร็วให้เรา นะครับทำให้เราเร็วขึ้นแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็น Cart of God โคตรเท่แต่เอาไว้รีวิวคลิปหน้านะผมจะเอาเป็นในส่วนของพวกสัตว์ขี่ก่อนนะ นี่อีกตัวหนึ่งอะเอ้ยอะไรอะ ฮะ ข่าว นี่หมดแน่เลยทุกคนเลยเนี่ย โอ้โหคืนสตาร์สตาร์ไซส์อีกแล้ว ไอ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น หมาป่านะครับตัวนี้ ดียังไง ข้อดีของมันนะก็คือมันสามารถโจมตีได้ทั้งหมดสิบหกหน่วย หรือสิบหก damage นั่นเอง และตัวสุดท้ายนะที่ผมคิดว่า ดีมากๆนะเอาเป็นของ basic นะก็คือสัตว์ขี่สลามนะเพราะว่าตกลงที่สูงแล้วมันไม่เป็นไรครับทุกคนและแถมเวลาทิ้งดิ่งทิ้งดิ่งได้รวดเร็วด้วย ข้อเสียมันก็คือ เออ มันแทบข้อเสียมันน้อยมากนะแต่ผมจำไม่ได้แล้วข้อเสียมีอะไรบ้างเพราะว่าผมเล่น Terraria ในมือถืออย่างเดียวนะ ต่อไปนะ สิ่งที่ สำคัญในช่วงเริ่มต้นนะ จะเป็นในส่วนของ อันนี้คือถุงของ Eye of Cthulhu นะครับ ในส่วนของ นี่ Shield of Cthulhu นะครับ ซึ่งถ้าใครลง mod Calamity ก็จะสบายอยู่นะครับก็คือเพราะว่ามันจะแถมพวกคาถา ดาบของพวก Eye of Cthulhu มาให้นะครับ อย่างที่สองนะครับจะเป็นถุงของ Blade of Cthulhu นะครับที่สำคัญก็คือ Warding Blade of Cthulhu นะครับซึ่ง มันสามารถ พุ่งชนและกระเด้งโจมตีหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ ถ้าใครลง mod ในส่วนของ Calamity ก็จะได้พวกแส้ด้วยครับนี่แส้เดี๋ยวรีวิว แส้อ่อน หรือไม่ก็ลูกตุ่ม แต่มันเหมือนแส้นะอ๋อลูกตุ้มแหละ อีกอย่างต่อไปนะครับที่สำคัญมากนะอันนี้สำคัญจริงๆใน War of Fate เลย ก็คือ คือ Demon Heart ซึ่งทุกคนเห็นช่องผมไหมช่องตรงเมาส์ผมเนี่ยมันมีทั้งหมดหกช่องนะถ้าเราใช้ Demon Heart ปุ๊บ มันจะกลายเป็นทั้งหมดเจ็ด ช่องนะครับผม ซึ่งถ้าใครใช้ mod Calamity ก็จะโชคดีนะครับเพราะว่ามันจะมีพวกแบบของต่างๆนะครับ ของพวกนี้นะครับก็จะเป็นพวกดาบเบเกอร์นะครับซึ่ง damage โคตรแรง นี่คลิกขวานะครับ คลิกขวาคลิกซ้ายได้หมดนะครับอันนี้ นี่ ดาบนี้ก็จะแรงกว่าจำพวกหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งที่ผมจะมารีวิวนะครับก็คือ ในส่วนของพวก จะพวกปีกนะครับเป็นปีก แป๊บนึงนะ ถ้าเป็นพวกปีกนะทุกคน ปีกที่ ดีสำหรับผมนะถ้าใครลง mod นะส Stellar Stellar mod นะครับก็ โกเอ้ยจำชื่อไม่ได้อะน่าว่าไงนะแป๊บนึง โกก็ก็ทินหรือโกทินไม่รู้อ่ะ นี่ปีกนี้ทั้งสวยทั้งดีดูทุกคนปีกคู่สวย บรรยากาศก็ดีดีเนี่ยบินได้ถึงไอ้นี่นะทุกคนนี่สุดเลย บินได้ หลายวิมาก ทุกคนก็รู้นะครับว่ามันดีอย่างไร อย่างต่อไปนะครับปีกที่แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ลง mod นะ และแต่คนนะผมให้บีเทลครับ ทำยาก แต่ดี มากๆอย่างต่อไปนะครับ ผมจะมารีวิวก็คือ pickaxe นะครับ pickaxe ที่ผมจะ รีวิวนะครับใน mod Calamity นะครับซึ่ง มีหลายอันนะ ถ้าอันเนี้ย เหมือนจะหายากหรือไม่ก็หาไม่ได้นะครับอันนี้ โคตรดีแล้วต่อไปนะครับ อันนี้ดีสุด สำหรับสิ่งที่หาง่ายหาได้หาได้ทั่วไปนะครับก็คือ <coughs> Pickaxe Blossom นะครับ ซึ่งความเร็วการขุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่ไอที่ผมบอกว่ามันหายากหรือหาไม่ได้นะครับก็ความเร็วการขุด หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ยังไงดูนะครับ นี่ขนาดไม่ได้ใส่ ไอ้นี่นะ Ancient Chisel นะยังขนาดนี้เลยครับต่อไป สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็ทั่วไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเท่าอันพวกนี้หรือเปล่า อืม ต่อไปนะครับสิ่งที่เราจะมารีวิวนะ ก็คือ แส้นะครับ หรืออุปกรณ์โจมตีต่างๆสำหรับสาย summon นะ เทนนอนยังอ่ะ เป็นไร แป๊บนึงนะทุกคน ขอเล่นให้น้องก่อน อ๋อซินอันนี้ต้องเล่นกับเพื่อน เล่นผิด map อ้าวเอาไป คือน้องผมเล่น Roblox ไม่ได้มันเขา มันให้เล่นสองคนนะทุกคนแต่นี่น้องผมไปเล่นคนเดียวอะ เดี๋ยวไว้เล่นด้วยรอก่อนอัดคลิปเสร็จก่อน ต่อไปนะครับแส้ที่ผมจะมารีวิวนะ ดีๆนะ ก็คือ เป็นแส้ระดับ ดีมากๆเข้าขั้นดีมากๆเลยนะ ผมอาจจะมาจัด tier list ให้ทุกคนด้วย แป๊บนึงนะ ซินเอารีโมทมาให้พี่ดิ เออ ผมบอกชื่อแส้เลยก็ได้นะ สำหรับคนที่ยังไม่เข้า hard mode นะแส้ที่ดีที่สุดก็คือ แส้ volcano นะครับหรือไม่ก็แส้พิษนะ ซึ่งสองแส้นี้ดีมากๆแล้วก็แส้อื่นๆนะครับ เอาไว้สำหรับใช้กับสาย summon นะครับผม <coughs> อย่างต่อไปที่ผมจะมาบอกนะก็คือ อาวุธที่ โกงที่สุดในเกม ที่ผมคิดว่านะ ก็คือ ดาบซีนิตนั่นเองแต่ถ้าไม่รวมหมดนะดาบซีนิตโกงที่สุดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมมีอีก ดาบอีกอย่างหนึ่งใน mod Calamity ที่โคตร โหดเลยนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนอยากรู้นะครับ ทุกคนคอยดูดีๆนะ จับตาดูดีๆนะครับ ดูนะทุกคน นี่ มันเป็นดาบ โคตร จะโหด แล้วก็ pickaxe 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 ทำอะไรได้ damage สามแสน What ดู ดูทุกคน What ผมบอกเลยงงอะ โคตรดีนะครับ ต่อไปนะ pickaxe ที่ผมจะออกมาแนะนำนะ ก็ pickaxe ที่เราใช้แหละทุกคน ซึ่ง pickaxe ที่ หาไม่ได้นะอันนี้ ดูนะ จับตาดูดีนะทุกคนสามสองหนึ่งคลิกขวา ดู มันจะลงไปถึงไหน โคตรโหดนะทุกคน แต่ อยากรู้ใช่ไหมทุกคน ดาบแล้ว แอ็กแล้ว ขาดอะไร ธนูสิครับ ธนูแรงนี้ damage เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า damage นะครับ ซึ่งมีสอง skill นะครับ ก็เป็นหนึ่งนะผมเอากระสุนก่อน <coughs> ท่าแรก ยิงทั่วไปยิงเร็วนะ อย่างต่อไปนะทุกคน เดี๋ยวผมปรับเวลาก่อนนะ อย่างต่อไปทุกคนก็คือ skill คลิกขวา ดูดูโคตรเท่ อืม แล้วฝนมันตกอะ ต่อไปนะทุกคน ผมจะมารีวิวนะ คือในส่วนของ เป็นในส่วนของพลังเวท เวทนะครับ ที่โกงมากๆเลยนะครับ หนึ่ง ซูเปอร์โนวา สอง เควิน ใน mod Calamity Infernum นะครับ นี่ Calamity เลือกโหมดได้นะครับ ตั้งแต่ Infernum แล้วก็ โหมด Death Revenger แล้วก็ มีแค่นี้ครับ หรือใครลง mod หรือใครลง mod เอ่อ Calamity เพิ่มอีกหนึ่ง mod จำชื่อไม่ได้แล้วว่าคืออะไร พวกคอยดูพลังของไอ้เจ้าเควินนะ ช็อตสายฟ้า แต่ว่าช็อตช็อตไปทำไมช็อตแล้วทำอะไรได้ damage สองหมื่นสาม แต่อันนึงแรงมากๆ แต่ ไม่เท่าเควินนะครับ ก็คือ Universe Spirit damage หมื่นห้า แต่อันนี้เควิน ทั้งหมดสองหมื่นสามนะครับ ซูเปอร์โนวาก็จะเป็นพวกสายปลานะ นี่ดูดิ สายปลาสุดโหด โอ้ยอันนี้ ต่อไปนะทุกคน เป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่ ยังเจ๋งนะ สัตว์เลี้ยงที่จะเจ๋งใน mod ของผมนะ เป็น mod Infernum นี่ฉลาม บินได้ กับ นี่ อ่ะฉลาม ไปทำงานทุกคน Nightmare Catcher แล้วก็อย่างต่อไป อย่างสุดท้าย ก็คือ basic เลย นี่กล่อง นี่ผมชอบนะ อ่ะ แล้ว ทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือไม่หรือ ไร้สาระหรืออะไรนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะที่แบบมันดูแบบไร้สาระนะครับ แบบ ในการจัด tier list ของผมนะมันอาจจะดูไร้สาระแบบ ไม่สนุก ไม่มีสาระอะไรพวกนี้ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่มารับชมคลิปของช่องร้องราม Channel นะครับ เอ่อยังไงนะครับรบกวนนะครับ จิ้มปุ่มแดงๆตรงหน้าจอผมทีนะ จิ้ม จิ้มทีนึงนะ ให้ดังปิ๊ง กดกระดิ่งด้วย มันจะมีลูกกระดิ่งด้วยนะ กดทั้งหมด กดกระดิ่ง กดทั้งหมด แล้วก็ไอ้ปุ่มสี ขาวๆฟ้าๆ L I K E อ่ะ ไปกดด้วยนะ อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ไปกันโลดจู๊ บัวขอบคุณครับ